ครับก็วันนี้มางานมอบรางวัล Guinness World Record ให้กับเจ้าคิงคองนะครับเขาบอกว่าเป็น Water Buffalo ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็จริงๆวันนี้ Bitkub เองเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มางานในวันนี้เพราะว่าเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรก็จะมีอย่างเจ้าทุยที่เราไปลงทุนเนี่ยจุดมุ่งหมาย direction ของบริษัทในตอนนี้ก็คือพยายามจะทำให้เราเป็น Digital Infrastructure ให้กับประเทศนี้นะครับก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาในรูปแบบนี้มากขึ้นแล้วก็มีสิ่งต่างๆในอนาคตให้กับคนรุ่นใหม่ได้ลองเข้ามาทำและลองเข้ามาพัฒนาให้มีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นของกับประเทศนี้นะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับเจ้าคิงคองนะคะ แล้วก็ฟาร์มเนลนินนะคะ ที่ได้ควายที่สูงที่สุดในโลกนะคะ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่คนไทยนะคะ ทางเราก็หวังว่านะคะในนามของ Bitkub Venture ก็คิดว่างานวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกร แล้วก็ขอให้อุตสาหกรรมควายก็เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เจ้าทุยเองก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนร่วมนะครับในการนำเทคโนโลยีนะครับบล็อกเชนของ Bitkub Chain นะครับเข้ามาพัฒนาต่อยอดนะครับ ซึ่งหลังจากการประกาศศักดาควายไทยในวันนี้แล้วนะครับ เจ้าทุยเองนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่เราอยู่ระหว่างการวิจัยนะครับเป็น AI นะครับ Identify Identity นะครับยืนยันตัวตนควายนะครับที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ AI เนี่ยครับเข้ามาช่วยนะครับในการตรวจวิเคราะห์ระบุนะครับยืนยันตัวตนควายตัวนั้นๆครับผมเพื่อใช้ในการต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนาควายไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับพวกผมก็เป็นตัวแทนร่วมแสดงความดีใจกับเจ้าคิงคองวันนี้นะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มไฮไลน์มาจากจังหวัดอุดรธานีของไฮไลน์เราก็เป็นกลุ่มที่พัฒนาควายที่ได้ใช้น้ำเชื้อจากลีนินีฟาร์ม ไปพัฒนาควาย กับกลุ่มเกษตรกรที่อุดรตอนนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรที่ผู้เลี้ยงควายในกลุ่มเรากำลังพัฒนาตามต้นแบบที่เขาทำมาก่อนแล้วก็เกษตรกรก็จะได้มีกำลังใจที่จะหันมาเลี้ยงควายจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ดีขึ้นครับครับผม